นายชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอล ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีมอบรางวัลและปิดการแข่งขัน
Member of AVC Referee Committee, is the presentation of Intergold Awards to the best Committee to present the award. Of AVC Referee Committee to present the award.
ที่ให้เกียรติมอบรางวัลระดับทีมและนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ
ถือว่าภาพรวมประสบความสำเร็จเกินคาดนะครับ ทั้งในแง่ของการจัดการแข่งขันก็เป็นไปตามมาตรฐานทุกประการนะครับ นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ได้เห็นก็คือการตื่นตัวของคนดูนะครับ ที่มาชมการแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก เกินความคาดหมายของเรานะครับ เราก็ไม่นึกว่ากีฬาวอลเลย์บอลชายจะได้รับความนิยมขนาดนี้นะครับ ในส่วนของผลงานของทีมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ถึงแม้เราจะได้ที่ 7 แต่ว่าเราสู้กับทุกทีมนะครับ ได้อย่างสูสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเกาหลีนะครับ หรือแม้ทั้งทีมอื่นๆ เราก็สู้ได้อย่างเต็มที่ ก็ถือว่าน้องๆก็ทำผลงานได้ดี ก็เป็นประสบการณ์ของน้องๆรุ่นใหม่นะครับ ที่จะขึ้นมาแทนรุ่นพี่ๆ ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ชาวจังหวัดนครปฐมและก็จังหวัดใกล้เคียง ก็เรียกว่ามาจากทั่วประเทศเลยนะครับ มาชมการแข่งขันครั้งนี้ การแข่งขันก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานครับ ทุกคนก็เชียร์กันอย่างมีมารยาทและก็เชียร์ด้วย รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการดูกีฬาและการมาเชียร์กีฬาชมครั้งนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีก็จะทำให้สมาคม และก็เราพัฒนาพยายามครับที่จะพัฒนาทีมชายให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น เราก็ได้คุยกับ ผู้ฝึกสอนและก็คุยกับน้องๆ นักกีฬารุ่นใหม่ๆ รวมทั้งรุ่นเก่าๆ ที่จะมาเชื่อมต่อกันเนี่ยไว้แล้วนะครับ เราจะพยายามที่จะพัฒนาทีมชายให้ขึ้นมา ถึงแม้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดทีมหญิง แต่ว่าเราก็จะพยายามจะทำให้ดีที่สุดโดยเฉพาะในระดับอาเซียน และก็ระดับเอเชียครับ